พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมสวัสดีค่ะ เห็นไหมลำพูนหมอกลงแล้วมองไม่เห็นอะไรแล้ว วันที่18นะคะ หมอกลงอย่างตรึมๆเลย ทุกที่ทุกทางมองไม่เห็นแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ8 โมงกว่าๆแล้วนะคะ นี่ตอนเช้าๆมันยังไม่นั่นนะ ยังไม่มีหมอกนะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมหนาวฝุดๆค่ะ นี่เอามาบรรยากาศให้ดูนะคะลำพูนค่ะลำพูนนี่เลยลำพูนบ้านคอยค่ะ เห็นไหมทั่วทิศทั่วแดนเด้อเดี๋ยวจะให้ดูให้ชมนะ นี่เลย เห็นไหมเป็นจะไดเป็นจะไดเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะบ้านท่านมีไหมมีแบบนี้ไหมคะมีบอแบบนี้บอเจ้า นี่เลยค่ะ เห็นไหมมองไม่เห็นแล้วพี่ๆน้องๆแค่ไม่กี่เมตร5 เมตรอะ5 เมตรไม่ถึง10 เมตรมองไม่เห็นแล้วนะคะไม่เห็นหมอกไม่เห็นตะวันเห็นแต่หมอกเห็นแต่หมอกนะคะทุกท่านนี่เลยนะให้พาไปชมบรรยากาศนะคะนี่เลยนี่นะคะเดี๋ยวหาหมวกก่อนไม่ไหวค่ะเก็บบรรยากาศก่อนนะคะเก็บบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะคะนี่เลยเห็นไหมคะทุกท่านคะเดี๋ยวเอาหมวกแป๊บหนึ่งไม่ไหวค่ะอากาศมันหมอกมันลงหมดแล้วแป๊บนึงเด้อพี่ๆน้องๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะเป็นอย่างนี้เด้อ <coughs> เห็นไหมคะ เก็บเอามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ มาตื่นเช้ามาหมอกลงอะนะ พอหมอกลงปุ๊บ ไปเดินเก็บผักกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือผักนะคะ ผักที่เดี๋ยวมาแกงใส่ปลาย่างอร่อย มานึ่งลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะเนี่ย อ้วนๆนะ แกงใส่ปลาย่างอร่อยนะคะ นี่เลย แกงบ้านๆนะ ไม่รู้บ้านท่านเรียกอะไรเนาะเนี่ย แอดก็มาให้ดูเนาะ อันนี้กินได้นะคะ กินได้นะเนี่ย อ้วนๆ หวาน เอาลวกกับน้ำพริกก็ได้เนาะ อย่าลวกนานนะ อย่าให้เขาเละนะ นี่อ้วนๆ ไปค่ะ เราไปดูต้นมันนะคะ ไปดูต้นมันค่ะ อันนี้คือต้นเขานะเนี่ย เห็นไหม ตัดให้น้องเขาตัดกิ่งเนาะ เนี่ย เก็บไปเนี่ย อันเนี้ยแกงได้นะ 2-3 วันแล้วก็มาเก็บได้ทุกท่านค่ะ นี่กินแบบบ้านๆ อาหารบ้านๆ แบบโบราณเนาะ พ่อปู่พ่อย่าพ่อแม่ตายายเราพาให้เรากินเนาะ นี่ สมัยโบราณก็พาให้กิน เราอะไรก็กินเนาะ แต่ถ้าเขาไม่พากินเราก็ไม่รู้จักอะนะ ตลอดแนวเลยนะ ตลอดแนวเลยนะ ตัดแล้วเขาจะอ้วนๆ อย่างนี้เนาะ ตลอดแนว อันนี้เราเอาได้นะ แต่ถ้าเราจะให้มันโตก็ได้นะ แต่ถ้าเราไม่พอเราก็ตัดได้ เดี๋ยวเขาก็ผลิใบออกมาใหม่ ป่งมาใหม่อะนะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันจะแจมออกมา มาทุกที่อะนะ 2-3 วันก็ได้เก็บ วันเว้นวันได้เก็บนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้เราไม่ได้เก็บเนาะ เรามัวแต่ติดงานนู่นนี่นั่นนะ เนี่ยใบอะกินได้นะคะ กินได้ค่ะ อันเนี้ยได้นะคะ สรุปแล้วได้นะคะ ได้หนึ่งถ้วยเต็มๆ ถ้วยใหญ่ๆ เลย อันเนี้ยออกนานแล้วเนาะ น่าจะเป็นเกือบเดือนละมั้ง ยังไม่ถึงเดือนเนาะ ที่ว่าให้น้องมาตัดแต่งอะนะ ให้น้องตัดอะนะ นี่เลย กินได้นะ เสียงนก เสียงนกเขาขันอะนะ บ้านนอกบ้านนาแอดเองเด้อ ตลอดแนวแอดไม่รู้เนาะ ไม่รู้จะเก็บเนาะ เมื่อกี้ ที่ไหนอยู่ใน ก็ไปคว้าอะไรรู้ไหม คว้าเอาไหข้าวนะ ไหข้าวเก่าๆ เนาะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูว่าเมื่อกี้เก็บตรงไหนนะ มันจะมีเลาะตรงเนี้ย เนี่ย ตะแล้วแนวโน้นที่น้องเขาตัดนะเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ต้นเนี้ย เก็บไปหมดละเนี่ย ก็ยังเหลืออยู่ พอเหลือ อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว ก็ยังพอเหลือนะ นี่ ไปอีก ต้นนี้ก็เก็บไปแล้วเนี่ย ที่เหลือ เอาเหลืออีกเก็บ ก็จะเดินต่อไปเนี่ย แนวเนี้ย เมื่อกี้มาเก็บแล้วนะ เก็บแล้ว ลงไลฟ์เมื่อกี้ ลงไลฟ์เมื่อกี้ก็พามาเก็บ ตลอดแนวนะ จะผักนี่กินได้เลยตรงนั้น แถวทางเหนือเขาเรียกผักเสี้ยวเนาะ จะเป็นผักเสี้ยวนะ หวาน หวาน เมื่อกี้ก็ไปเก็บตรงนี้แหละ เนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะแตกออกมาเนาะ เขาจะแตกยอดออกมา แทงยอดออกมาเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ 2-3 วันก็ได้กินต่อแล้วนะ อันนี้อีกเนี่ย เมื่อกี้ก็ต้นนี้เนาะ เราก็เด็ดไปละ อันเนี้ย ใบอ่อนๆ นะ แกงได้นะเนี่ย ใบอ่อนๆ แกงได้อยู่ โอเค ไป ย้ายไป เมื่อกี้ที่ได้เยอะๆ ที่ไหนนู่นเราก็ ไปเก็บเอาเนาะไปเก็บเอาอุ้ยพระช่วยนี่เลย นี่เลย นี่เลย นี่ค่ะ ได้แล้วนะได้อาหารอันโอชะแล้ว น้องก็จะตัดไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าตรงไหนมีตรงไหนไม่มีนะ เมื่อกี้ก็ต้นนี้แหละ ต้นใหญ่ๆตรงเนี้ยที่เราโค่นออกมาเนาะ ต้นเนี้ยได้เยอะนะต้นเนี้ยได้เยอะถ้าไม่มีต้นนี้เราก็ ไม่รู้จะ แกงอะไรอันเนี้ยเราเด็ดไปแล้วเนาะ อ้วนๆเมื่อกี้นะเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยเราเด็ดได้ เนี่ยตรงเนี้ยใช่หมด เนี่ยชีวิตเรียบๆง่ายๆก็เนี่ยกินไปตาม ผักพื้นบ้านและผักออร์แกนิกเนาะ นี่เลยเนี่ยเราเล็มได้อยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็เขาก็ผลิออกเนี่ยตามแยกๆอย่างเงี้ยได้ อันนี้ก็เอาไปแล้ว เก็บไป ทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติกินได้นะถ้าพี่น้องเคยกินอะนะปู่ย่าตาทวดพาให้กินเราก็ต้อง เจริญตามรอยนะเป็นผักออร์แกนิก แบบผัก ในฤดูกาลเขาออกเองอะนะเราไม่ได้ปลูกเขานะอ้าวเรามาปลูกดิ เอามาปลูกเนาะ เอามาปลูกด้วยนะนี่ไป เสียงนกเนาะฟังเสียงธรรมชาติไปเด้อ ตอนนี้หมอกหายไปละนะ หมอกหายไปละ อันนี้ก็นู่นนะเกือบ11 โมงแล้วล่ะทุกท่านค่ะ เนาะ แอดก็เก็บมาฝากเด้อทุกท่านค่ะไม่มีอะไรหรอกชีวิตบ้านๆเนาะ ทำจุลินทรีย์ก็ทำเองใช้เองอะนะ ก็ยังไม่มีเวลาตรงนั้นเนาะร่างกายก็ยังไม่โอเคนะ จุลินทรีย์ก็อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ก็ขากล้องยังไม่ได้เก็บเลยพี่น้อง เนี่ยจุลินทรีย์นะ ไอ้ที่แดงก็แดงไอ้ที่ไม่แดงก็ยังไม่แดงอะนะนี่เลย นี่อยู่เพียบเลย <laughs> ยังไม่มีเวลามาเขย่าเขาเลยเนี่ยอันนี้ต้นตะไคร้เนาะ ต้นตะไคร้อันนี้ก็ต้นตะไคร้นะ ตรงนี้นะ ต้นตะไคร้เราก็ปลูกกินเองนะข้างหลังบ้านไม่โอเคเราไม่ได้อยู่เนาะอันนี้ต้นมะนาวต้นมะนาวก็ให้ผลผลิตเยอะมากนะแต่ปีนี้ไม่ดูแลเขาโทรมมากนะ โทรมมากเลยนี่เลย เก็บเกี่ยวกับธรรมชาติเนาะ คลิปไม่ยาวนะคลิปชีวิตบ้านๆไม่ยาวนะ เก็บไว้ฝากมาฝากทุกท่านทุกคนนะเนี่ย ฝนตกลงมาก็โอเคอยู่นะเป็นก่อนนะ ถึงจะไม่เยอะแต่ให้ความชุ่มชื้นต้นมะนาวได้มั่งเนาะต้นไม้ใบหญ้าเราที่อยู่ในบ้านเราอะเนาะ จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าหลังบ้านน้องเขาตัดไหมเดี๋ยวไปดูหลังบ้านต่อเนาะผักเหมือนเดิมอะนะมันแกงต้องแกงเยอะๆหน่อยบ้านมีอยู่ต้นเดียวพี่น้องคะนี่เลย นี่มาหลังบ้านแล้วนะ นี่มันเป็นต้นอย่างนี้ แค่นี้แหละ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งเขาก็จะมียอดอ้วนๆออกมานะ กินได้นะทุกท่าน กินได้นะ อันนี้ต้นเนี้ยน้องไม่ตัดเนี่ย ถ้าตัดเราได้กินแล้วเนี่ย ต้นเนี้ยอยากให้ตัดแต่น้องเขาไม่ตัด อันไหนที่เราไม่ให้ตัดน้องเขาตัด เออ ประมาณนี้ เพกาที่เราพูดอะเหลือแต่ตอคือน้องเนี่ยเหลือแต่ตอเนี่ยน้องก็ตัดทิ้งแล้วได้กิ่งก้านเขา ต้นที่เราทิ้งไว้นะตัดนะอยู่ตรงโอ่งอะนะอันนั้นคือต้นนั้นที่ปลูกวันเดียวกันน่ะนะน้องก็จัดการให้เราเรียบใกล้ๆซิงค์น้ำอีกหนึ่งต้นนางตัดเตียนเลยนะตัดเตียนเลย ใบตะขาใบตะไคร้ต้นชายาเราฟาดเรียบนะเราเอาไว้แนวรั้วน่ะนะน้องเขาก็จัดการอันเนี้ยได้นะเนี่ยต้น เห็นไหมนี่ไงต้นไอ้ต้นมะกรูดที่นางทำให้เราอะนะเนี่ยเห็นไหมมันสูงนะเอาไปงานขาวดำพ่ออันนี้เราไม่เห็นนะเนาะเสียดายเนาะเราไม่เห็นอันเนี้ยเนี่ยเราปลูกมาหลายปีเลยนะอุตส่าห์ตะล่อมตะล่อมเอาไว้เนาะนางก็มาจัดการมันสูงนะสูงมากเลย ตัดกิ่งอะไรเราอยากให้ตัดว่ากันไว้ให้เราให้นางมาจัดการตรงเนี้ย เราให้เก็บกวาดตรงเนี้ยหมดเลย ถ้าทำให้เราถูกใจเราเพิ่มอีกนะแค่2,500เราเพิ่มอีกนะถ้าเห็นน้องเหนื่อยน้องทำจริงจังอะไรอะ่ะ เราก็ต้องให้เขามาเก็บ เห็นไหม EM ของเรานู่นน่ะนางไม่รู้ทำอะไร เอียงไปหมดละต้นกล้วยเราฟาดเรียบนะทุกท่าน ต้นกล้วยแถวเนี้ยของเรามีหมดเต็มนู่นนู่นน่ะนะอันเนี้ยคือมันรกมากไม่ได้เข้ามาหลังบ้าน2-3 ปีแล้วแหละตั้งแต่มีช่อง YouTube เนาะเนี่ยเราสู่กันฟังนางก็กวาดเรียบอะนะมะรุมเราก็จัดการหมดต้นมะรุมฟันเกลี้ยงหมดพี่น้องนี่เลยนี่เลย อันนี้หลังบ้านมันจะรกๆนี่แหละให้น้องเข้ามาเก็บกวาดนะมันพูดกันคนละภาษานะนู่นเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่าง ให้นางมาจัดการตรงนี้เราพูดกันในราคาที่นั่นแต่นะตอนนั้นนางยังไม่เดินเข้ามาหลังบ้านบอกไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมทำให้ฟัง เอ้ยผมจะทำให้ดูไอเนี้ยเนี่ยต้นนี้ไงต้นชายาเอ้ยต้นมอนเบอรี่เราอะนะเนี่ยตัดเราอุตส่าห์ปลูกไว้นั่นเห็นไหมตัดยังไม่หมดเลยพี่น้องยังคาอยู่เลย เนี่ยยังไม่จบเนี่ยยังไม่ออกจากกิ่งเลยเนี่ยแค่ฟันเนี่ยฟันอย่างเงี้ยโน้มลงไปอย่างเงี้ยโน้มอย่างเงี้ยนางทำแบบเล่นๆน่ะพี่น้อง อันนี้เราเอาแกงใส่ปลาย่างได้นะเอาแกงใส่ผักรวมกันน่ะได้นะให้เขาบอก อันนี้ก็ใบต้นอะไรเนาะผักหวานบ้านของเราก็มีเต็มนะถ้าเราเก็บเราก็เก็บอย่างเงี้ยแกงใส่ปลาย่างรวมได้หมดไอเนี้ยชะอมเนี่ยตัดอยากให้ตัดไม่ตัดเนี่ยต้นชะอมมันต้องตัดแต่งกิ่งใช่ไหมนางไม่โอเคกับเราสักอย่างพี่น้องเอ้ยนู่นนะประมาณนั้นนะโด่งแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทิศใต้ทิศไหนมันก็ครึ้มหมดแล้วนะก็ประมาณนี้นะคะเก็บมาฝากทุกท่านทุกคน ชีวิตบ้านๆ ไม่มีอะไรมากมาย เราก็เอาผ่านแค่น้ำนะ เพราะมันโดนน้ำหมอกน้ำนั่นหมดแล้วเนาะ เอาผ่านแค่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราก็แกงเลย แกงใส่ปลาย่างได้หนึ่งมื้อนะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ โอเคนะคะ กล้องค่ะ ไปค่ะ เราไปทำแกงกินกันเถอะนะ เนี่ย เครื่องแกงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ เราไปติดตามกันเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตักไว้ตรงนี้ เอาพริกแกงมา